โอเค วันนี้จัดไอดีคุ้มนะ มาให้อีกหนึ่งไอดีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ เป็นไอดีราคาถูกเบาๆนะสำหรับใครที่งบน้อยนะ แล้ว อยากจะได้พระแต่งงานพร้อมจี้ดูดนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยคุ้มแน่นอน โดนใจหลายคนอ่ะ อ่า ก็การ์ดหลักๆมันก็มีพระสุทนแต่งงานนะครับ นอกนั้นมันก็เป็นพวก การ์ดเก่าๆอะนะ เออแต่ว่า ไอดีนี้การ์ด S บวกก็เยอะอยู่นะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ใครที่ หาไอดีเล่นงบน้อย ราคาไม่ถึงพันนะครับ ตัวนี้เลยตอบโจทย์แนะนำนะ เพราะว่าพระแต่งงานนี่ หายากมากๆนะครับ ก็คือ มันยังไม่มาแลหลังอ่ะ เออ มันเลยหาไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นจี้นะครับ จี้ก็สวยมากเลยนะ พร้อมเล่นเลยแหละ นี่ อย่างคุ้ม ป้องกันห้าสิบ มีแกนแม่เหล็กกับหัว ก็ สร้างแล้วดูดเลยอ่ะ เออ คอมโบกับพระนะ ดูดทันทีเลย ตัดนางฟ้า ตัดเจ็ดสิบ หมวกมังกร เป็นออฟ ออกเกาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลุมดำแม่นยำ จี้ท็อปเลยนะ จี้นี้ นี่ ออปชั่นก็โอเคนะ พร้อมเล่นอยู่ สวยๆ อ่า เดี๋ยวพาไปดูเต๋า ลูกเต๋ามีหนึ่งลูก ก็ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ทัก เฟซบุ๊ก เข้ามาครับ